แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 9 มิถุนายน 2568 เราจะมาอัปเดตเงินเข้าในวันพรุ่งนี้สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุยังคงได้รับเป็นแบบขั้นบันได และส่วนที่จะปรับให้เป็นแบบถ้วนหน้ามีความคืบหน้ามาอัปเดตนะคะ เบี้ยผู้สูงอายุประจำเดือนมิถุนายนนะคะ จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ 10 มิถุนายน เงิน 3 กลุ่มเปราะบางงวดเดือนมิถุนายนช่วยเหลือค่าครองชีพนะคะ โดยจะได้รับเงินพร้อมกันในวันอังคารที่ 10 มิถุนายนทั้ง 3 กลุ่ม ซึ่งก็ได้แก่เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เงินเบี้ยผู้พิการและเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ส่วนรายใหม่ที่เข้าเกณฑ์ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ช่วยเหลือได้อย่างต่อเนื่องนะคะผู้สูงอายุซึ่งมีคุณสมบัติตามเกณฑ์สัญชาติไทย ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ จะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะคะ โดยปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงเป็นแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุนะคะ เริ่มกันที่อายุ 60-69 ปีก็จะได้รับเดือนละ 600 บาท อายุ 70-79 ปีจะได้รับเดือนละ 700 บาท อายุ 80-89 ปีจะได้รับเดือนละ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ 1,000 บาทนะคะ และสำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ การขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็สามารถติดต่อลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2569 ได้แล้วนะคะ ภายในเดือนกันยายน 2568 โดยคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ 1. เป็นผู้สูงอายุรายใหม่ และยังไม่เคยลงทะเบียน 2. สัญชาติไทย 3. เป็นผู้มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ โดยในปีงบประมาณ 2569 นับอายุจนถึงวันที่ 1 กันยายน 68 นะคะ นั่นก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2508 ถึง 1 กันยายน 2509 ในส่วนของความคืบหน้าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทนะคะ ล่าสุดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้เสนอเรื่องเข้าสู่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะ เพื่อขอจ่ายเงินแบบถ้วนหน้าให้แก่ผู้สูงอายุในปีงบประมาณถัดไป ซึ่งอยู่ระหว่างขอความคิดเห็นจากหลายฝ่ายนะคะ หากมีความคืบหน้า แอดก็จะนำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันต่อไปนะคะ พรุ่งนี้เงินเข้า 3 กลุ่มเปราะบางนะคะ เด็กผู้สูงอายุและผู้พิการ 10 มิถุนายน 2568